สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา แกะกล่องกันดีกว่า วันนี้เราจะมาประกอบให้ดูด้วย ชื่อคลิปก็น่าจะรู้กันแล้วว่ามันคืออะไร โอเค เรามาเริ่มจากกล่องเล็กกันเลยดีกว่า มาแล้วกล่องเล็ก อย่างแรกฮะใบกำกับภาษี นี่มาแล้ว ตัวนี้เลยครับ AMD Ryzen 7 นะครับ เซตเก่าใช้ 74790K นะ เราเปลี่ยนเซตมาเป็นเซตนี้เรามาดู กันดีกว่า แกะแบบรีบ สิ่งต่อไปเรา เหมือนเดิม ใบกำกับภาษี นี้สำคัญนะฮะ เราซื้อจากร้านไหนต้องเก็บใบกำกับภาษีไว้ โอเค นี่ DDR4 G Skill Trident Z RGB ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่ครับ ตัวนี้เป็น 8x2 นะ 16 กิก แล้วก็สิ่งที่สำคัญของเรา โอ้กล่องใหญ่จัด นี่ X570 Steel Legend นะฮะ ตัวนี้ มาครบเซตเลย ตอนนี้เราก็อัปเกรดมาเป็นตัวนี้เพื่อทำงานและก็เล่นเกมไหนๆก็ซื้อแล้วก็จัด AMD เลย ลองเปลี่ยนมาใช้ AMD บ้างเพื่อจะมีอะไรดีขึ้น โอเค เรามาดูข้างในกันดีกว่า เราเริ่มจากเมนบอร์ดเลย เดี๋ยวเราประกอบให้ดูด้วย อ๋อ มันมี เป็นฝั่งนี้ ก็จะมีกล้อง แล้วก็ดึง มีคำว่า ASRock อยู่ แกะออกมาฮะ ก็จะเจอกับตัวเมนบอร์ดประมาณนี้ ข้างในมีอะไรบ้าง เรามาดูพร้อมกัน อย่างแรกเลยก็คือจะเป็นเมนบอร์ด steel ตัวนี้อยู่ในถุงกัน ไฟฟ้าสถิต ข้างในมีอะไรไหมเอ่ย ในกล่องก็จะมี นี้เป็น สาย SATA นะครับ ที่ใช้กับฮาร์ดดิสก์กับ SSD รุ่นเก่า ให้มาทั้งหมด 4 เส้นนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็น นี้เลยสำคัญ น็อตยึด M.2 นี่เป็นสมุดคู่มือ เอาไว้ดูพวกต่อเมนบอร์ดนะฮะ ว่า ตรงนี้สายไฟหน้าเคสอะอยู่ตรงไหนครับอันนี้โดยประมาณ ก็นี่เป็นแผ่น driver นะครับ ซึ่งเราไม่ต้องใช้อยู่แล้วเราลง Windows 10 มันก็จะ auto ให้ ตัวฐานยึด M.2 เป็น ตัวน็อตอีกแบบหนึ่งนะครับ เห็นไหมเอ่ยจะเป็นน็อต ที่เอาไว้รองให้ SSD เนี่ยลอยขึ้นมาจากตัวบอร์ดครับ แล้วก็แกะตัวเมนบอร์ดเรา มี cable tie รัดมาด้วยครับ แล้วก็ คัตเตอร์ค่อยๆกรีด cable tie เราออก ค่อยๆนะครับ โอเค เราก็จะได้ตัวเมนบอร์ดเรา นี่ก็จะเป็นตัวเมนบอร์ดดู งดงามนี่ให้ดูโชว์ไฟหน่อย โอเคเราก็ยืมที่รองนี้รองไว้ก่อน อย่างต่อไปนะฮะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยฮะแรม DDR4 4x2 นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นบัส 3,200 นะฮะ ในกล่องก็ไม่มีอะไรโบบีจะมีตัวสติกเกอร์มาให้ในกล่องก็จะมีประมาณนี้ เราก็ใส่แรม โดยการง้างตรงเมนบอร์ดนี้ขึ้นมาครับตัวข้างล่างนี้ไม่ต้องง้างนะฮะรุ่นใหม่ตัวล่างนี้ไม่ต้องง้างแล้วจะใช้เป็นตัวล็อกข้างบนเดียวอันนี้แนะนำให้ใส่เป็นดูโอนะครับก็คือใส่สลับกันคู่นี้หรือคู่นี้ ดูร่องนี่ครับ ร่องจะมีร่องตรงนี้ เล็งร่องให้ดีครับ ใส่ตัวหนึ่ง ใส่เรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้ ต่อไปก็คือ นี่เราก็เก็บไว้แปะ นี้สวยนะครับ เอาไว้แปะ หน้าเคสเรา เก็บไว้ ที่เหลือเราก็เก็บเข้ากล่อง ไหนไม่ใช้เราก็รีบเก็บเข้ากล่องนะฮะเดี๋ยว เพื่อไว้เป็นการเคลมประกันนะฮะอย่าให้กล้องหายเด็ดขาดเลยของพวกนี้กล้องหายก็ราคาหายไปแล้วครับ <laughs> จะขายต่อยากมากเราจะมาดูพระเอกของเรา CPU Ryzen 3700X ตัวนี้ก็จะมีข้างในก็จะมีประมาณนี้ มีพัดลมมาให้ด้วย CPU เราก็จะมีเท่านี้เลยเล็กๆแล้วก็มีสติกเกอร์มาให้ Ryzen โอเคเรามาแกะ CPU ก่อนดีกว่า ก็จะมีคู่มือต้องแกะให้ระวังนะคะเพราะตัว CPU เป็นขา โอเคพอแกะออกมาแล้วเราก็จะได้ตัว CPU ออกมา นี่ วิธีการดูนะฮะจะมีตัว นี่อยู่ฝั่งนี้ เป็นลูกศรนะฮะให้ตรงกับเมนบอร์ด ก่อนอย่างแรกก็คือ ให้เราง้างขาขึ้นมาแล้วก็ใส่เจ้าตัว CPU ลงไป เท่านี้ พอใส่เสร็จแล้วทั้งหมดหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไปนะฮะเราก็นำซิงค์เรามาเกี่ยว กับตัว ขาล็อกนะครับ ทีนี้เราก็นำสายไฟของเราเนี่ยเสียบเข้าไปตรง CPU fan อยู่ข้างในนี้ครับ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ เสียบกับ CPU fan ข้างบน ทีนี้เราก็นำ เมนบอร์ดของเราเนี่ยเข้าเคสเลยเดี๋ยวเราจะยกเคสมาวางนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาลองเปิดเครื่องกันดีกว่า นี่ อันนี้ก็เปิดติดแล้วนะครับ เป็นบอสล็อกขึ้น โอเค เข้ามานี่แรมขึ้นถูกไหมเป็น Dual Channel นะครับ อันนี้บัส 3,600 3,600 CPU 3,700 สตาร์ท Windows เราให้ติดกันดีกว่า บูตเข้าได้นะครับ โอเคมาแล้ว Windows เรา โอเค ตอนนี้ก็สามารถบูตเข้า Windows ได้ปกตินะครับ CPU ก็จะวิ่งอยู่มา4 กิก 4.2 กิกนะครับ แรมก็จะเป็นบัส 2133 อยู่ เพราะเรายังไม่ได้เปิด XMP นะครับ มาเดี๋ยวเราจะลอง test Cinebench ให้ดูคร่าวๆนะครับ โอเค เราจะมา run กันดีกว่า เริ่มแล้วนะครับ นี่ CPU ก็เริ่มดังแล้วตอนนี้ เร็วมากนะครับ นี่ใช้สุดทุกหัวครับ ความร้อนอยู่ที่ 78 องศานะครับ ตอนนี้สูงสุด เร็วมากๆ จะเสร็จแล้ว ถือว่าใช้เวลาไม่เยอะเลยสำหรับตัว AMD Ryzen นะครับ อันนี้ CPU ก็ลดความเร็วลงไปแล้ว เพราะความร้อนน่าจะเยอะ โอเค ได้ประมาณ 4,500 สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ได้ประกอบคร่าวๆนะครับ ใครไม่เข้าใจตรงไหนสามารถ inbox เข้ามาถามผมได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับการเสียเงินกับชุดคอมตอนนี้ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ